สวัสดีครับ มาพบกับผม Team Review แล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องพรีวิวกันก่อนนะครับ กับเจ้านี่เลยครับ ต้นคลิปน่าจะรู้แล้ว เอ้ยหน้าปกคลิปน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไร นี่สินค้าจาก Apple อีกหนึ่งชิ้นครับ โอ้กล่องก็แพ็คมาดีมาก ก็เริ่มอ๋อไม่ต้องนี่เหรอ ใช้อ๋อมันเป็น โอ้โห แพ็คมาแน่นหนามาก เอาอันนี้โยนไปก่อน แกะกล่องพรีวิวกันก่อนนะครับ แกะกันอย่างนี้ไปเลย โอ้มันแพ็คมาแบบ โอ้โห สงสัยต้องใช้นี่ช่วยละ มัน มันมีพลาสติก หุ้มมาอีกที อ่า ได้ละ หล่น เอาละครับ วันนี้ก็พรีวิวนี่เลยครับแล้วครับ ด้วยความยากลำบาก ขอแพ็คมาดีมากครับ นั่นคือ AirPods รุ่นที่ 2 นะครับ จากทาง Apple ครับ หูฟัง Truer wiless โอเค เรามาแกะกล่องพรีวิวกันต่อเลยครับ อืม แพ็คมาดีมาก ไม่รู้จะแกะยังไง ขอ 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 ขอใช้คัต อืม นะ ฉีกพลาสติกออกไป นี่นะครับ นี่ฉีกพลาสติกแล้ว แกะกล่องไปพร้อมกันครับ AirPods รุ่นที่ 2 ของทาง Apple ข้างในก็จะมีเป็น คู่มือ แน่นอนครับ คู่มือ แล้วก็ คู่มือ แล้วก็ใบรับประกันน่าจะใช่ เนี่ย มี วิธีการใช้ต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะอ่านแล้วครับ เก็บไปก่อน นะครับ ข้างในก็จะเป็นนี้ฮะ ตัว AirPods นะครับ แกะไปพร้อมกันครับ อ๋อ มันเป็น นี่ไง ผิวสัมผัสแบบดีมากอะ ฟังเสียง สวยงามมากเลยครับ ตัวตัวตูนนี้ก็คือที่ชาร์จของเขาครับ น่าจะเป็นพอร์ต Lightning นะ พอร์ต Lightning โอเค เดี๋ยวเราดูในกล่องต่อครับ ในกล่องเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยครับ นี่ครับ พอร์ต Lightning จริงครับ นี่ครับ โอเค พอร์ต Lightning เสียบชาร์จตรงนี้ปุ๊บเข้าไป โห งานประกอบเขาดีมากครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ ก็จะมาพรีวิวกันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าคุณภาพเขาเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ